สวัสดีครับ ผมชื่อฟ้าใสพึ่งอุดมนะครับที่ผ่านมาผมทำธุรกิจนะครับเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับแล้วก็ทำสื่อนะชื่อว่า Fit Junction อาจจะเคยเห็นนะครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับเรื่องของโภชนาการการออกกำลังกายนะครับเป้าหมายนะครับค่อนข้างชัดเจนว่าเราอยากจะให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับทีนี้นะครับที่ Warrix Health ตอนนี้นะครับอย่างผมเองก็มีส่วนร่วมในการทำเรื่องของ Data Transformation นะครับการปรับการจัดการข้อมูลกับ CORALINE นะครับซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆที่เราได้มาร่วมงานกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆในช่วงนี้ก็คือเรากำลังนะครับได้ใช้เทคโนโลยีของ Microsoft ในการทำ AI นะครับตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์นะครับกับลูกค้าของเราในเชิงวงการสุขภาพมากขึ้นวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเราอยากทำอะไรนะครับเราอยากทำอะไรเป็นเจ้าแรกบ้างนะครับร่วมกับ CORALINE ร่วมกับ Microsoft ครับที่ผ่านมานะครับผมทำเรื่องนี้มาเป็น 10 ปีเนี่ยก็คือเอา Data ที่เป็นงานวิจัยของต่างประเทศนะครับเอามาทำ statistical analysis ก็คือเอามาวิเคราะห์นะครับ รวมงานวิจัยต่างๆไม่ได้เป็น meta analysis หรือว่า systematic review คือเป็นฝั่งเด็กเนิร์ดในสายฟิตเนสมาก่อน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับการทำเอา Data มาใช้งานนะครับทีนี้โชคดีมากที่ปีนี้นะครับเราได้ร่วมงานกับ CORALINE แล้วก็ได้ใช้เทคโนโลยีของ Microsoft นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ว่า ChatGPT นะครับหรือว่า Generative นะครับเรื่องของพวก Generative AI เนี่ยมันมาแรงมากนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีตัวช่วยอื่นๆ ที่สามารถทำให้เรานะครับอย่างโค้ชหรือคนทำคอนเทนต์เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะครับในการใช้งานจริงหลายๆคนอาจจะงงเฮ้ยโอเค อยากเห็นตัวอย่างใช่ไหมว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับจะเล่าให้ฟังยกตัวอย่างนะฮะ ผมมีคลิปวิดีโอของตัวเองเนี่ยเยอะมากเลยนะครับคือเอาง่ายถ้าผมตายไปเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าคุณสามารถเอา Data ผมไป train นะครับได้ผมมีวิดีโอสอนออกกำลังกายเนี่ยที่ publish เกิน 1,000 คลิปวิดีโอ แล้วก็ที่ไม่ publish ก็คือให้ลูกค้าให้นักเรียนดูเป็น private ประมาณ 3,000 วิดีโอ แล้วก็ถ่ายใหม่ทุกปีนะครับรวมไปถึงบทความต่างๆ ที่เรารวมเอาไว้ทั้งชีวิตนะครับเป็นทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเยอะมากนะครับลองนึกดูฮะถ้าเกิดว่ามีฟ้าใสเวอร์ชัน AI นะครับเป็น AI ที่สามารถที่จะใช้ทั้งไม่ว่าจะเป็น rule base หรือนะครับ generative นะครับในการช่วยหาข้อมูลหรือช่วยหาคำตอบ คนที่ถามเนี่ยคืออะไรครับโค้ชในอาชีพของผมเนี่ยผมเป็นโค้ชให้กับโค้ชอีกทีหนึ่งนะยกตัวอย่างเช่นโค้ชเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยบางทีเขาอยากจะถามว่าพี่ฟ้าครับไอ้ท่าเนี้ยองศาเนี่ยที่มันเวลาที่เราลงไปเราควรจะลงไปลึกแค่ไหนดีนะครับหรือว่าระหว่างการ cardio แบบนี้ heart rate กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบไหนดีกว่ากันนะครับคำตอบที่ผมให้เนี่ยจริงๆมันเป็น rule base หรือมันเป็นนะครับ decision tree ที่เรามีการคัดกรองมาแล้วจากงานวิจัยดังนั้นเวลาผมตอบผมก็จะตอบเหมือน ChatGPT เลยเพียงแต่ว่า ChatGPT ปัจจุบันนะครับในตัวที่ใช้ฟรีเนี่ย domain knowledge หรือความรู้เฉพาะทางเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่มาตอบแทนผมได้ ดังนั้น vision ของเรานะครับ step แรกเลยคือทำไง สอนมันใช่ไหมครับเราอยากเป็นเจ้าแรกที่มีการสอนข้อมูลนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องฟิตเนสโภชนาการและงานวิจัยเนี่ยให้ ChatGPT สามารถช่วยโค้ชอีกทีหนึ่งนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับยังไม่ได้เป็นการให้นะครับลูกค้าเอาไปเล่น แต่เป็นการช่วยโค้ชและช่วยให้นักเรียน VIP ของเรานะครับได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับทีนี้นะครับถ้าเราเห็นภาพตรงนี้เนี่ยใครได้ประโยชน์บ้างโค้ชได้คำตอบเร็วขึ้นนะครับและมี reference งานวิจัยนะครับที่อัปเดตทันสมัยนะครับโค้ชได้ผู้ช่วยนะครับลูกค้าได้คำตอบที่แม่นยำนะครับวงการสุขภาพไทยก็น่าจะเติบโตได้นะฮะน่าจะเห็นภาพนะครับสำหรับโปรเจกต์แรกที่เราทำอยู่นะครับก็คือการสร้างผมในเวอร์ชัน AI ขึ้นมา ซึ่งเวอร์ชัน1เนี่ยนะครับเราก็แน่นอนมันอาจจะยังไม่เก่งมากนะครับแต่เราอยากจะเปิดให้กับโค้ชในทีมงานของเรา แล้วก็ลูกค้าที่เป็น early adopter นะครับอยู่ในกลุ่ม private ของเราเนี่ยนะครับ เข้ามาลองเล่นกันดูนะฮะที่สำคัญนะฮะตรงนี้น่าจะเป็น business use case นะครับของการตัวอย่างที่ดีของการร่วมมือกันระหว่างนะครับ3ฝ่ายที่อยากจะให้เป็น case study นะครับหลายๆองค์กรที่อยากจะพัฒนาด้านนี้เราต้องอย่าลืมนะครับว่าเราไม่สามารถพัฒนาอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับ AI อย่างเดียวขาด domain knowledge นะครับก็อาจจะยากนะครับหรือว่ามีความรู้แต่ขาดรากฐานที่ดีของการพัฒนาข้อมูลก็อาจจะยากต้องมีทั้ง 3 ข้อนี้นะครับแล้วก็ที่แน่ๆนะฮะก็อาจจะต้องมีการคิดนะครับแล้วมีการตั้งเป้าหมายที่มันแบบโอเคมันสนุกนะฮะเพื่อให้เราสามารถอยากทำครับ